สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับในเกม Kartrider นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถบิงโกนะครับ นี่คันนี้เลย มันชื่อว่า Fully Modified นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะ เราไม่ให้เสียเวลาดีกว่า เรามาดูว่าอัพยังไง เอ้า คันนี้คือไม่มีให้อัพนะครับ คืออัพมาให้แล้ว 10 10 50 นะครับ คือไม่ต้องอัพเลย คืออัพมาให้เรียบร้อยแล้ว สีก็เปลี่ยนไม่ได้ครับ ใส่ได้แค่ลาย drift อย่างเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยดีกว่า ไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเรามาลองปล่อยไหลกันดูดีกว่าว่ามันจะแรงประมาณเท่าไหร่ ไปแล้ว 196.3 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แบบไม่ต้องอัพ อันนี้ไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ เพราะว่าอัพมาให้แล้ว เดี๋ยวเราลองใช้ boost ต่อเนื่องกันดูดีกว่า 260.7172 เหรอ เดี๋ยวลองใหม่ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมกดไม่ต่อเนื่อง 270.273.1 โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเราลองดิฟดูดีกว่า ลองดู 280 280 ลองเลี้ยงหน่อยสิ เลี้ยงได้เท่าไหร่ เกือบ300นะ โหประมาณ300ครับ ลองลงแรงกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามาลอง test กันใน rank กันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ผมรู้สึกว่ามันเบานะครับผมกับการอัพแบบนี้นะครับ 10 10 50 เนี่ย รู้สึกว่ารถมันเบานะครับ กด drift ทีนี้ไปเลยนะครับทั้งคันเดี๋ยวเรามาลอง test ดูใน rank ว่าอ้าวโหด่านนี้นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ น่าจะยังไหวอยู่ เพราะว่านานๆจะเล่นทีนะครับ ฝีมืออาจจะตกไปแล้วของผม เดี๋ยวเราลองดู 1 2 3 ไปแล้ว เอาโดนชนเฉยเอาไม่เป็นไรครับ ผมรู้สึกว่ารถมันเบามากเลยนะ เนี่ย โอ้โห มันเบาอ่ะ <laughs> มันดิฟทีแล้วไปเลยครับ การมันเกี่ยวกับที่อัพหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมไม่เคยอัพแบบนี้นะ สูตรนี้ผมไม่เคยอัพ มันเบามากเลยอะโหแต่ว่าแรงครับ แรงใช้ได้เลยอะผิวครับ เกือบชนครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะการอัพแบบเนี้ย ถ้าอัพแบบที่ผมอัพประจำเนี่ยผมว่าโอเคเลยอะ อัพแบบนี้มันเล่นยากครับ รถมันเบา มันดิฟแล้วมันก็ไปเลยอะมันแบบไม่มีแรงเสถียร ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีแรงเฉื่อย ผมก็เรียกไม่ถูกนะ โอ้โห ดิฟ แต่ว่าถือว่าใช้ได้ครับคันนี้ แต่การอัพอย่าอัพแนวนี้นะครับ 10 10 50 นี่ไม่แนะนำครับ แต่ถ้าใครชอบรถเบาๆก็อัพเลยครับ อาจจะถูกทางก็ได้ครับ รถเบาๆ แต่ผมไม่ชอบเลยอะ เละละผม เล่นยาก แสดงว่ามันน่าจะอัพมาทุกคันเลยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ โอ้ ผมว่า อยากเล่นด่านไอ้นี่อ่ะ เหมือนมันแบนไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ด่านนี้ก็ได้ ด่านนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีรถคันใหม่ด้วยนะครับ รถคันใหม่ รถคันใหม่ อยู่ไหน โห อยู่มุมนู้นเลย ไปแล้ว ดิฟ โอ้ย รู้สึกเหมือนจะแหลกนะครับ เหมือนจะแหลกเล็กน้อย เอ้า มันแหลก อะไรวะ จะตามทันไหมเนี่ย เอ้า จะมาบังทำไมวะ โอ้โห เจอโหดๆแน่เลยตานี้ หรือผมคิดไปเอง ผมคิดไปเองแล้วแหละ เฮ้ย ไม่ค่อยถนัดเลยครับ ต้องเปลี่ยนการอัพใหม่ อย่าอัพแบบนี้นะครับ ไม่ work แล้วแต่คนครับ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เอ้า อะไรของมันวะ โอ้โห โอ้โห เอ้า มันติปยากครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ธรรมดาครับ ผมได้มาฟรี ต้องเสียตังค์ถึงจะอัพได้ แสดงว่าต้องเสียตังค์ถึงจะอัพได้ ไม่ได้อัพมาเลยนะครับ อันนี้คือรถฟรีนะครับ เขาก็อัพมาให้เราแล้ว แต่ถ้าเป็นรถแบบว่าถ้าเราสุ่มเอาก็ไม่ได้อัพมาแล้วนะครับ ก็คือไปอัพเอง เผื่อบางคนอาจจะงงว่าเออทำไมอัพมาให้เลย ลงป่าบุกลงป่าลงเขา ถ้าอัพดีๆก็คงแบบ work ครับคันนี้ แรง ฟุบ เรามาเล่นกันอีกสักตา ผมติดใจรถมันแรงดีผมชอบ เอา อุตส่าห์แบนด่านนั้นไปป่านนี้เสือกออกอีก แย่แย่แย่ รถมันมันดีครับ แรงดี แต่ว่า เสียตรงที่แบบมันอัพ ไม่โอเค อัพเบาเกิน ไม่เป็นไรครับ เราเล่นไปเรื่อยแล้วก็ชิน ไปแล้ว ฟึบ เฮ้ย เกือบชน double drift เฮ้ยโห จะเข้ารูนั้นก็กลัวจะติด พอมาเข้ารูนี้ก็จนอีก โอ้โห เยี่ยมจริงๆ มัวละ ตุบ ตุบ โอ้คาชาไม่ติดอีก ตรงนั้นไม่ต้องคาชานี่หว่า ลืม ไม่ได้เล่นนานนะครับ ลืม เบามากเลย รถโคตรเบา เบาจัด เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปรีวิวมอไซค์ให้ดูนะครับ ผมว่าผมได้ มันแจกล้อมาให้ผมแล้ว แล้วคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวรถมอไซค์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เอ้า มัวแต่โม้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวมอไซค์ให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เอาละครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ